สวัสดีนะครับผมก็กลับมาต่อที่ part 2นะครับผมกับการในตะลุยเซิร์ฟในเซิร์ฟนี้นะ แล้วก็กับการลง dungeon ต่อนะครับใน wave ที่ 4 นะครับผม
เฮ้ยเดดเดดเดี๋ยวก่อนมิสปินก่อน
ล็อกล็อกล็อก
มิสปินก่อนเดด
โคตรล็อก โคตรล็อก
เฮ้ย พอก่อน
จะตีดิ
พอก่อน
เฮ้ย wave ต่อไปจะเริ่มแล้ว ขนาดคนใส่ยังล็อกอ่ะโอ้โหโคตรล็อกอ่ะ
เฮ้ยมิสปินอีกเดดมิสปินต่อ
โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ ปืนซะเลย
อ้าวเฮ้ยเหลืออีกตัวนึง
เออตายไปนะโอ้ยโอ้โห โอ้โห โอ้ไม่ no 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 เธออย่าทำฉัน
อ้าว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาตายห่า เอออย่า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 ทำฉัน
creeper เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพักก่อนเดดพักก่อนพักก่อนพักกินแอปเปิล
โอ้ยเกือบตายอ่ะ โหเกือบตายอ่ะ
อ้าวข่าวซะแล้ว เฮ้ย
โอ้โหเกือบตายอ่ะโคตรโหดอ่ะ
โหด มันไม่โหดหรอกแต่ก็ดีที่ไม่เอา creeper มา
ก็ เดี๋ยว สักครู่นะครับผมเดี๋ยว กลับมาอีกทีนะครับผม
เฮ้ยนัทรู้ไปก่อนเลยเดี๋ยวพูดต่อ
โอเคครับผม เดี๋ยวรอสักครู่ฮะ
อ่าเดดเดดแล้วรุดไม่อยู่แล้วมามิสปินกัน <laughs> ฮะ ออกจากระบบเหรอ
รอสักครู่ครับรอสักครู่ ขอให้คุณโจ้เขาไปซื้อบัตรชั่วโมงเพิ่มก่อนนะครับผม จะ เวลาจะหมดนะฮะ ใช่ก็ขอบอกไว้ตรงนี้ไม่ได้ถ่ายที่บ้านนะครับผมเพราะนั้นก็มาเจอที่ร้านเน็ตฮะก็ มีปัญหาอะไรคนดูขัดข้องยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับผม ในความกากของพวกเรานะฮะ นี่เนี่ย <laughs> กาก นะครับผมก็อย่างที่เขาบอกนะคือกากนั่นเองนะครับผม ก็ขออภัยด้วยโอ้ อู้แรก โอ้อู อู อู เรามาดู คุณตำรวจล็อกกันนะครับผม โอ้โห โคตรล็อก โคตรล็อก โอเคนะครับคุณโจ้เขากลับมาแล้วนะผมเราจะมาเริ่มที่ wave 5 wave สุดท้ายกันเลยนะครับผม
อ่างั้นดู YouTube ก่อน
ไม่ได้การงานต้องมาก่อนเอาไม่ใช่ละนี่ไม่ใช่การงานละ มาดูครับ wave ที่5นั้นจะโหดสักแค่ไหนกับ
งาน
wave สุดท้ายนะครับผม
เอาเดี๋ยวไม่เอาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
โอ้โห โคตรโหดเลยยิงเลย
เดท เดทเดทไม่เอาตังค์ทอนอ่ะ เฮ้ยชีไม่เอาตังค์ทอน
เดี๋ยวมันก็เอาครับ
รุโตนารุโต นารุโต
ใครไว้ใครได้ครับเราเป็นคนตีเองฮะ wave 5ก็คือวัวนะโอ้ไก่นะครับผม ดูครับดูคนเสกเขาจะเล่นกันขนาดไหน แหลกกันเลยทีเดียว เพราะไก่นะครับผม คือผมบอกเลยว่านี่คือไก่นะ
เฮ้ยไม่ดูหมูอ่ะ
มีหมูอีก สารพัดสัตว์แล้วเนี่ย ไอ animal
เฮ้ย
ปลาหมึก
เอามาทำไม
ไอ animal โอ้โหเจ็บโจ้เอ๋ยมันเจ็บหรือเปล่า
เฮ้ยอันนั้นแรงเกิน
นี่แหละของจริง ตีแม่ง โอ้โห ยิงไงเรา
เฮ้ยนารุไม่ช่วยกันตีอ่ะ
นี่ยิงอยู่ โอ้โห โอ้ยโอ้ย เดี๋ยวสักครู่นะ
อ้าวเพลงหาย
โอ้ถั่วทุบเตียงใช่ไหม วาง
นั่นรถสร้างเตียงใหม่เลย
ตั้งแล้วอ่ะ save ครับผม save ไม่ได้ มีหมามาจากไหนเนี่ย
เฮ้ยขอกระดูก
ไม่มีกระดูกว่ะ
เดทอะเดทกันเลี้ยงหมาเลย
แอะ เฮ้ยเราก็ฆ่าหมาเลยดิ ถึงแม้ว่าจะน่าสงสารนะผมแต่เราก็จะฆ่ามันทิ้งนะเพื่อจะผ่าน wave ต่อไปนะครับผม ตอนแรกเดิมทีมี5 wave นะแต่เมื่ออย่างนี้มันก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆนะ
อ้าวโทษทีนึกว่าแกะ
อ้วอ้วอ้ว
ยังไม่หมด ยิงทีเดียวนะเว้ยไม่ได้ยิง
ดูซิว่าเขาจะเล่นกับเราอีกแค่ไหนเฮ้ยบล็อก iron เสร็จกู
เฮ้ยนารุโต
ไม่ดูเลยไม่ได้เข้าตัวเลยน่าจะแกะเนี่ย ไหน รอดูนะครับว่าเขาจะยังไงต่อไปกับเรานะฮะ เขาจะเล่นตลกกับเราอีกแค่ไหนนะ
เฮ้ย
ฮะ ฮะ
เฮ้ยอย่าเอาโกเลม
ดูเหมือนเป็นตัวที่คุ้นเคย
อย่าเอาโกเลม
โจอย่าพูด
อย่าเอา อย่าเอาโกเลม
นี่คือตัวสุดท้ายนี่คือบอสนะ ยิงแม่งเลยยิงแม่ง
เออ
ติดเพดาน
มันไม่ง่ายเกินไปหน่อยเหรอ
ติดเพดาน ติดเพดาน โอ้ดับของโอ้แหลก
โดนโดแล้วเย่
แงะ
นารุโดนโด
เฮ้ยแมงมุม นี่คือของจริงนะ อู้อู้อู้โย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  เอ้ยตัวไฟ no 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 โอ้โหมีเพชรด้วย กูยังไม่เก็บเลยวิ่งออกมาโอ้โอ้โอ้ โอ้ยโอ้ย มาอีกแล้ว โอ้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 ตายแล้วตายแล้ว โอ้ ตีกูทำไม
เอาไม่รู้
โอ้ของกูเออตายอีกรอบนึงไอ้โจ้
แล้วมันไปยังไงไอตัวนั้น
โอ้ยตีกูทำไมเนี่ยแล้วของไปหมดเลย โจ้ของมา
อ่ะ ลงน้ำก่อนร้อนอ่ะเดี๋ยวแบ่ง
โจ้ เอาของมา
เฮ้ยเดี๋ยวแบ่งให้
ก็มาดิ
เอาแล้วขึ้นไม่ได้
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะของสมน้ำหน้าคุณ
ลงน้ำตาลนะรุด ของสมน้ำตาลน่ะเอ้ยเดี๋ยวแบ่งของให้นะ
เอา
เฮ้ยแบ่งของให้
อย่า ช่วยตีก่อนดิ ในกล่องนี้มีอะไร บัตต้อมอ๋อ ตีแม่ง นี่สมน้ำหน้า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 ตายซะไอ้ควาย
อ้าวแมว
เฮ้ยแมวน้อยผู้น่ารัก
เดี๋ยวก่อนนะ
แมวน้อยผู้น่ายักษ์แมวน้อยแมวน้อย
รักษา เดชสอนเลี้ยงแมว
แมว
ฮะ
แมวแมว
อ้าวอ้าวเอ้ยแล้วเราเอามา
โอ้โอ้แหลกโอ้โหโอ้โห โอ้โห
เดี๋ยวก่อนเอาลาวามาทำไม
โอ้โห
เอามาทำไมเอามาเพื่อ
เฮ้ยไม่เห็นเอาของมาให้เลย
ก็แป๊บนึงไอ้เดชจะเพิ่งเสกจะเพิ่งเสก
โยนมาดิครับ
อ่าแป๊บนึง
โยนมาเลย ขออภัยในความแหลกด้วยนะครับผม
ขอในความเถื่อน อ่า
เวฟห้าฮะ นี่คือเวฟห้า
เนี่ยเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง จะเสกของให้นันรุดก่อนเอาไป อ่า เอาไป อันนี้เอาไปหมด
แล้วพวกดาบพวกธนูเงี้ย
พวกดาบเหรอ
ดาบอะดาบชุดด้วยชุดด้วย
อ๋อเออนะรู้ชุดจะพังแหละ
เฮ้ยเอาชุดที่มัน อัพแล้วดิ
ก็ของนารุตไง
ไอ้นี่มันยังไม่ได้อัพมีอีกชุดหนึ่ง
ไม่มี
โอ้โหอะไรวะเวลก็ไม่มีแล้วโอ้โห
นารุตก็ดูแฮกแมปดูเอาดีมันไม่มี
เออโอเคใส่อย่างงี้ก็ได้ เรา อยู่อย่างติดดินก็ได้ครับ
เราไม่มีจริงๆเนี่ยนารุตมันเนี่ยนารุตดูดิ
ไม่เป็นไรครับเราเชื่อใจนาย โอ้โหนี่ลาวาเพียบเลยฮะโอ้โหร้อนแรงร้อนแรง
เอามาทำไมวะ
ร้อนแรงนะครับผม hardcore
ฮาร์ดเกย์
wave ที่6นะครับจะเป็นยังไงเรามาดูชมกันนะโจออกมาให้ผู้สร้างเขาถนัดหน่อย
เอ้ยไม่ใช่ผู้สร้างแอดมินเฟ้ยไอ้เดดปักไฟเดี๋ยว creeper เกิด
ไม่เกินหรอกแค่บึ้ม
เกิด
ก็แค่บึ้ม
เออแล้วใครตาย
ทำไมเขาต้องขึ้นไปหนีข้างบนทำไมเขาต้องหนีขึ้นไปข้างบนเฮ้ยของสมหน้าคุณ
ผมน้ำหน้าใคร
no
อ้าว เอ้ยหิวข้าวเดี๋ยวกินข้าวก่อน
กลิ่นหอมเบสเราเอาทำไมเนี่ย รู้สึกเราจะไม่ได้สักก้อน
เอ้ย ขอ bedrock นั่นน่ะนารุเหลือก้อนนึงอ่ะ นั่นน่ะไม่เอาอ่ะ
ไม่ได้ก้อนหนึ่งอะเป็นชุดเลยเนี่ย
ได้กี่อัน
2ชุด
อ่า
เวฟ6หุยเขาให้ bedrock มาต้องมีอะไรแน่เลย เราต้องใช้ความคิดหน่อยครับ
ง่ายๆ creeper
นั่นไงว่าแล้ว
ว่าแล้ว
What the hell
What the Welcome to Facebook อะไรไม่รู้
Welcome to Facebook เออตายห่าซะ ไม่ได้แดกหรอก ไม่ไม่ไม่อุ อ้าว
กรรมการหล่น เดี๋ยวรุมประชาทัณฑ์กรรมการ
ให้ bedrock มาแล้วเขาต้องมีจุดประสงค์นะครับ โหฝึกความคิดได้ดีเลยเนี่ย เพื่ออะไร
แต่งไปทำไมเฮ้ยไม่ใช่
คนละเรื่องละ แป๊บโอเคแป๊บแล้วผมแป๊บ
เอาเดทเปิดโอพีแล้ว
เขาบอกแป๊บ
ก็เดทเปิดโอพีเดทไม่ตายเลยแล้วกี้ยิงทำไม
โอ้โอ้โอ้
แล้วกี้ยิง
ผู้เล่นต้องใช้ความสามัคคีนะด้วยการผ่านเวฟต่างๆนะครับผมเป็นเกมที่เราคิดขึ้นเองเพื่อฝึกความสามัคคี
เอ้ย เดี๋ยวเล็งเป้าก่อน
ใน หมู่เพื่อนนะครับผม
กูยิงธนู
เวฟนี้เป็นเวฟที่โหดที่สุดนะครับแอดมินฝากบอกนะคุณธนทรฝากบอกมานะผมเนี่ยเขายืนอยู่นู่น
กูลูกชิ้น
เขายืนอยู่นู่นอ่ะ นี่เวฟที่โหดมากเลยนะผม วัวเห็ดนะ
ตามหน่อยวัวเห็ดมันระเบิดได้ด้วยเหรอ
เป็นวัวเห็ดไงก็ วัวตัวสีแดงนะฮะแล้วก็อ้าวซอมบี้หมูหวานหมูอะไรเงี้ย มีชุดยากเงี้ยมันทำอะไรเราไม่ได้ โอ้โหโอ้โหมันเยอะเนี่ย มันจะถอดมาด้วยโอ้โหทุบโอ้โห
เฮ้ย
โอ้ยเรารอดตายกันมานะผม
หาใครตาย
รอดตายกันมา โอ้ โอ้ช่วยหน่อยแอปปี้ของยังไม่หมดเลย โอ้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 ยา ยา
อมอม
ยายาโอ้โห
อมผัดแกงรอ ไอเดด
ยายา
เดดเอาเดดเอาเบคล็อกมา
โอ้ โอ้ โจกำลังไปช่วย โจ โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตายหาโอ้ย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  โอ้
เออ
ย
นั่นเดา
ต้องสู้ชีวิตต้องสู้ หมวกเหล็กมาจากไหนอ่ะ ของโอ้ยดาบไม่มีดาบหาย สถานการณ์คับขันนะครับ เขาไปเอาดาบจากฟากฟ้านะครับผมเขาดาบมาให้ เจอดาบแล้ว เฮ้ย ได้ดาบมาก็ตายหาอยู่ดี
เฮ้ย ลูกชิ้นลูกชิ้นพอก่อนลูกชิ้นพอก่อนปล่อยแค่นั้นก่อน เฮ้ยจะปล่อยอีกเหรอ
เฮ้ยต้องรีบแล้วครับรีบไปช่วยเพื่อนครับ โอ้โอ้เจ็บเจ็บ
เฮ้ยบอกว่าอย่าเพิ่งปล่อย
เฮ้ยเวฟนี้ยังไม่หยุด ยังไงกฎของเกมนี้ก็คือตายเท่าไหร่ก็ได้นะแต่ห้ามขุดบล็อก
เฮ้ยจะตายอีกทำไม
โอ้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  ต้องช่วยเหลือกันอย่างดีนะ
ไอ้ลูกชิ้นอ้าวเฮ้ยประตูเฮ้ยที่กดประตูพังเดชมาซ่อมหน่อย
อ้าว เรายำ
<laughs> ออกไม่ได้ อันนี้ใครจะฆ่าก็ฆ่าเอาเอง
ทอสนะผม
นะลูกฆ่านะเดี๋ยวเรากินแอป
ปักไฟซะหน่อยโอเคได้ได้ เฮ้ยมีของอีก โอเค ได้ธนูคืนมาละ Diamond Sword อัปเกรดซะหน่อย ไม่ได้แตกต่างกันเลยเอาเฮ้ยขนแกะจากไหนอะ Wave 6ยังไม่จบอีกเหรอเนี่ย ยังไม่จบเลยนะ wave 6มันจะจบต่อเมื่อ คนสร้างเขาบอกนะแอดมินเขาบอกนะว่า
ไม่ใช่คนสร้างเว้ยแอดมิน
จบเมื่อไหร่นะ มันจะจบต่อเมื่อแอดมินเขาบอกนะ เพราะฉะนั้นเราต้องค่ายหัวนะแล้วเขาจะบอก
เฮ้ยนารุตทำไมของเขามีเยอะมันเยอะเกินเหตุอ่ะนารุตเอาไป
มันคืออะไรครับ
แจกของแจกของ
โอ้ยธนูเก็บโดโดโด ทำไมธนูเพิ่มขึ้นมาเนี่ยเอา iron hoe
แจก ของ แจกของแจกของ
iron sword
แจกของเฮ้ย
ยาเต็มแล้ว
เอาเฮ้ยลูกชิ้นมาเอาหน่อย ชิ้นมาเอาหน่อย อ้าวเฮ้ยบล็อกหาย ไคโดบล็อกแกะคนแกะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยนรุตเอาคนแกะมา
3แล้วบอสก็คือคุณธนทรนะครับผม ยิงตีไม่ได้โอ้ไม่
เฮ้ย เฮ้ยเดด
หลบแล้ว เขามีจุดประสงค์อะไรกันแน่
อ๋อ เดดมันจะมาขโมยข้าวเรากินโอ้ชั่วมาก เปิดโอปิดเกมโหมดแล้วเสกข้าวก็ได้
โอเคครับผมบอสตัวสุดท้ายก็คือคุณธนทรนั่นเองนะครับผม
ลูก ลูกชิ้นโดนต้ม
เดี๋ยวเขาจะลงมาต่อกรกับเรานะครับผมเราต้องเตรียมพร้อมนะเฮ้ยลูกธนู
ต้มผัดแกงทอดพร้อม
โดโดโด วีวิโดลูกธนู
สร้างบังเกอร์เอาไว้เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและ
วีวิโดลูกธนูนะ โอ้ โหไอ้โจ้ โจ้
<laughs> โด
ต้องเปิดเพลงกันหน่อยครับ We are the champion
ดื้อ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 
my friend โอเคแล้วก็จบสำหรับการลงดันเจียนแล้วนะผมก็มีทั้งหมด6 wave นะครับปัจจุบันนะครับผม <laughs> ตายอีกรอบนึงนะน่าสงสารนะครับผมก็จบไปกับอีก wave นึงแล้วเราจะออกไปดูอย่างอื่นนะ
เฮ้ยเฮ้ยขอโทษ
เฮ้ยสวิตช์เสีย
ก็บอกว่าสวิตช์เสียไง
ฟักกันเลยทีเดียวนะ
อ่าเก็บสวิตช์ได้
แต่เราจะออกไปข้างนอกกันนะ
อ้าว
ไปแล้วเราจะไปเล่นอีกเกมหนึ่งนะ
เฮ้ย เกม อีกเคส
เอาไป เดี๋ยวกดให้เดี๋ยวกดให้
แล้ว อ้าวเพชรหายหมดเฮ้ยวางบล็อก
เดี๋ยวเราจะออกไปเตรียมข้างนอกไปเอาข้างนอกก่อนนะให้คุณธนทรเขาเตรียมก่อนนะ
เฮ้ย เดดโดนมหน่อย หมายถึงใน
เบลรอทำไม
minecraft นะเว้ย
จัดของหน่อยนะขออนุญาตจัดของสักครู่ครับ
โดโดโด
ก็ โชว์กากนะฮะ
เฮ้ย เฮ้ยทุบบอร์ด quest เลยไหม งั้นระหว่างรอ งั้นระหว่างรอแล้วก็มายิงปืนกัน
ก็ งั้นก็ขอพักไว้ก่อนนะเดี๋ยวจะมาต่อกันใหม่นะครับผม
เออเดมาซ่อมผนังห้องเอ้ยนารุนซ่อมผนังห้องนั้นหน่อยผนังห้องนั้นพัง
ฮะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอคัดก่อนนะครับผมก็มีปัญหาตามอาการนะครับผมก็เดี๋ยวมาต่อกันอีกทีนะครับผม